กลุ่มของเราได้นำวัชพืชที่ไร้ค่า มาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ โดยใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านที่มีพื้นฐานด้านงานจักสานไม้ไผ่ เริ่มแรกเนี่ยนำก้านผักตบชวาเนี่ยมาตากแห้ง แล้วก็มาถักทอเป็นกระจาดตะกร้าใช้กันภายในครัวเรือนก่อน เราก็เริ่มนำออกไปขาย พอขายแล้วคนก็เห็นว่ามีรายได้ สมาชิกในหมู่บ้านของเราจึงรวมตัวกันเป็นกลุ่ม แล้วทำผลิตภัณฑ์ เป็นประเภทกระจาดตะกร้าของใช้ จากตะกร้ากระจาดของใช้ก็กลายเป็นกระเป๋า จากกระเป๋าก็พัฒนามาเป็นบ้านสัตว์เลี้ยง วันหนึ่งเรามองเห็นว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีอายุสั้นกว่ามนุษย์ ทำให้เราคิดหรือเรียกว่าบ้านหลังสุดท้ายของสัตว์เลี้ยง ซึ่งเป็นสินค้าที่จะทำรายได้ให้กับกลุ่มได้เป็นอย่างดี